คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาทางด้านการเงิน น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ก็สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม เจ็ดจะย่องคนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะครับ มารอบนี้มาอยู่กับผมในช่วงเวลา jackpot time กันอีกแล้วนะ อ่ะในช่วงบ่ายแก่ๆนะครับผม บ่ายสามถึงบ่ายสี่มั้งถ้าจำเวลาไม่ผิดนะ นี่ ผมเข้ามาแล้วรอบหนึ่งกับสาวถ้ำ ดูดูมันทำกับผม สามบาท โอ้ เกิน นะ นี่อันนี้รอบแรกหกบาท นี่เบ็ดแปดนะทุกคน ไม่อยากจะเชื่อ ไม่ไหว นะสงสัยเมื่อวานเรากินมันมากไป มาเลย จัดให้เราซะ อ่ะ นี่นะครับ เวลาบ่ายสามถึงบ่ายสี่ ก็มีสาวถ้ำกิเลน ไอ้กับตันพูดจิวแล้วก็บายแบนิโต้เนาะ สาวถ้ำนี่ค่าทิ้งไป ตอนนี้ผมมาเล่นพูดจิ๋วนะ ถ้าไม่ได้ผมจะไปกิเลน เออ มาดูกันว่าจะได้อันไหนนะเอ้ย ไม่ไหวว่ะสาวห้ามดูดิ โอ้ อ่ะคร่าวๆในกลุ่มก็อุ๊ยเกือบเจ็ดร้อยคนแล้วนะครับ นะ มาดูพูดจิ๋วกันดีกว่า เออ ในเมื่อสาวทำไม่ได้เราก็มาเปลี่ยนเกมเล่นครับ อ่ะ สองร้อยบาท เล่นเบสสิบสองเลยนะ แต่ในกลุ่มก็มีได้อยู่นะครับ ไอ สาวถ้ำนะ แต่คิดว่าวันนี้ผมไม่น่ามีดวงกับสาวถ้ำ เพราะเติมไปสองรอบละ เกลือ ยังไง ได้เปล่า โอ้โห อุ้ย สวยครับ คอมโบอยู่นะ แต่ผู้จิ๋วนี่ต้องเล่นด้วย เอ่อ เขาว่าอะไร ด้วยที่แบบต้องใจเย็นนิดนึงอ่ะ เพราะมันซื้อ free spin ไม่ได้นะ เออ แล้วก็ free spin ค่อนข้างที่จะเข้ายากอยู่นะครับ อุ้ย เปลี่ยนไว้ มาดีได้ เอ สวยครับ อุ้ย เอเกือกม้า ยังไงต่อ อือหือ ร้อยเก้าสิบห้า ได้เอ เจ แก้วเบียร์ ยังไง สวยครับ สิบไหม จะไปเบ็ดยี่เลยนะครับ นะ เรา ผมนี่คือแบบ ถ้ามันเบ็ดไหนมันไม่เข้าแล้วผมก็จะเปลี่ยนนะ บางคนเขาชอบเล่นเล่นเบ็ดเดียวอ่ะ เออ เบ็ดซ้ำ อุ้ย ได้คิวอยู่ ขอ อุ้ย ยังได้เจ เอ้ย ยังได้เคว่ะ เครื่องมา อู้ ดอกนี้สองร้อยสี่สิบเอ็ด นมปัง อือหือ สามร้อยยี่สิบสอง อุ้ย ได้คิวนะครับ ดอกนี้ เจไหม ยังได้เจอยู่ โอ้โห อุ้ย ยังได้ปังครับ มา สวย ปังเกือกม้า สิบ เอ ได้แน่นอน ยังไงเพื่อน อื้อหือ เคไหมช่วงแรก ขอเค สวยครับ <laughs> ได้แก้วเบียร์ว่ะ มา โอ้โห ไป ไปเจ ยังไง โอ้โห อ่ะ ร้อยสี่สิบ ตอนนี้ทุนเราขึ้นมาที่ห้าร้อยกว่าบาทแล้วนะครับ ค่อยๆกระดึบกระดึบไปเนาะ แต่ก็ยังไม่มีช็อตที่โบ๊ะบ้าน่าตกใจอะไรนะครับผม แต่ก็กินเรื่อยๆ อื้อหือ ดอกนี้ร้อยยี่ สิบ โอ้โห เริ่มว่าว เฮ้ย มาเบ็ดสี่สิบ สี่สิบนี่สิบทีก็สี่ร้อยแล้วนะ แก้วเบียร์สวยครับ อุ้ยยังได้เอ เปลี่ยนไว ขอ อู้แต่เกือกหมาเค มาดี ขนมปังมาเปล่า ขนมปัง อืม สี่ร้อยสองบาท เจ เค อุ้ย เอา ยังไงเพื่อน อุ้ย อุ้ย scatter สามตัว ถ้าไม่ได้ขอ Q เลย ยังไงเพื่อน อุ้ย scatter อู้ เอาดิ เฮ้ย มาไวนะ ห้าหกนาทีมั้ง เข้าฟรี bet สี่สิบ ยังไงเพื่อน โอ้โห โอเค สะสมตัวคูณไป สองร้อยห้าสิบ อืม คูณหกกับอีกสิบสองสิบสามที ยังไงเพื่อน โอ้ โอ้โห อุ้ย สวยครับ ดอกนี้ เป็นอะไรเคเจ ยังได้เค สวย มาดิ แก้วเบียร์ อุ้ย ได้คิว พันยี่สิบสี่ เจไหม อือเอา หนึ่งพันห้าร้อยสิบสองบาทนะ โห เพื่อนๆ มาดีมาก หกร้อย ขนมปัง อุ้ย โอ้สามพันเจ็ดขอเหอะสี่พัน ขอเหอะ โอ้โห ยังไงเพื่อน อือสองพันเจ็ดร้อยบาท ต่อดีกว่า ต่ออีกสักหน่อย ให้มันถึงสี่พันนะ ถ้ามันถึงนะครับ แต่ถ้า <laughs> ไม่ถึงเหรอ เอาเหลือสักสามพันดีไหม เอ โอ้ สวยครับ เอไหมช่องแรก โอ้ย scatter สามตัว ขนมปัง Q ยังได้แก้วเบียร์ Q A สิบ ยังได้ A ว่ะ Q สิบ โอ้ อุ้ยดอกนี้สวย ขอดีๆ แพงๆ สามร้อยหกสิบแปด ยังไง สิบเอ อุ้ย สามพันเก้า เอา ร้อยกว่าบาท มาดิขอหน่อย ยังไงเพื่อน สวยครับ ยังไงเพื่อน สวยครับ อุ้ยสี่พัน ดอกนี้ยังไง อือหือ สามพันเก้าเฮ้ยสามร้อยเก้าสิบหก เออ อ่ะ มันเป็นหกร้อยสามสิบสี่ อ่ะ เดี๋ยวผมจะ ลองปัดเศษดูนะทุกคน ก็คือ แม่ต่ำกว่า สี่พัน อะแต่ลองเล่นไอเศษ สี่ร้อย สามร้อย นี่ดู ถ้าได้ก็ถือว่าเป็นกำไรนะครับ ถ้าไม่ได้เราก็ตัดใจพอแค่นี้นะ โอ้ โอ้ อู้ยังได้ J K เปล่า เหลือร้อยกว่า <laughs> อ่ะยังยื้อได้อยู่ อืมแปดสิบ ยังไงครับ โอเคเหลือแปดสิบห้าบาท อีกสี่สิบบาท ได้ไหม โอเค พอ เนาะพกมาสองร้อย ตอนนี้มีตังอยู่ที่ สี่พัน บาทนะครับ ก็กำไร สามพันแปดร้อย พอแล้ว ถือว่าได้ทุนคืนจากอีสาวถ้ำเมื่อกี้ด้วยนะ อ่ะ ผมเติมมารอบแรก สองร้อย ใช่ไหม เล่นสาวถ้ำเข้าฟรี รอบสอง สี่ร้อย เพื่อมาเพื่อซื้อเลย โอ้มีเสียตลอดสาวถ้ำรอบนี้ วันนี้ไม่น่าจัดแล้วนะสาวถ้ำอะผม อาจจะเปลี่ยนแนวไปเล่นอย่างอื่นแทนนะครับ น่าจะดวงหมดกับสาวถ้ำแล้วเมื่อวาน ดึงมันไปเยอะเนาะ อ่ะก่อนจากไปผมฝากกลุ่มไว้หน่อยครับสำหรับใครที่อยากเข้าร่วมกลุ่มแจ็คพอตไทม์นะ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ เป็นคอมเมนต์แรกที่ผมปักหมุดเอาไว้ สามารถเข้ามาคุยเข้ามาทักทายได้เลยนะครับผม แล้วก็หากใครที่เข้ามาดูมาชมเกิดชอบใจถูกใจยังไง ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมกันด้วยนะครับ สำหรับรอบนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ